ข้อความปีศาจให้เขาหลงรักคุณ คุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ ดูให้จบนะครับ ข้อสุดท้ายสำคัญที่สุด ข้อแรกครับ แทนที่จะส่งว่าเป็นไงบ้างวันนี้มันดูน่าเบื่อมากนะครับ ให้คุณส่งแบบนี้ส่งข้อความไปว่า วันนี้คุณมีแผนที่จะช่วยเหลือโลกยังไงบ้าง หรือคุณจะทำอะไรที่มันเจ๋งๆบ้างวันนี้ การทำแบบนี้มันทำให้ข้อความคุณอ่ะมันดูน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มันดูไม่น่าเบื่อ แล้วก็มันมีความสนุกสนานอยู่ในข้อความในตัว ข้อความที่ 2 ถ้าเกิดเขาถามว่าวันหยุดอาทิตย์นี้ คุณจะไปเที่ยวไหนหรือว่าคุณจะทำอะไร แทนที่จะบอกเขาทุกอย่างว่าเออไปทำนู่นทำนี่ คุณไม่บอกแบบนั้นครับ คุณจะบอกว่า อ๋อ ฉันก็มีแผนที่จะออกไปทำอะไรที่มันสนุกสนุกตื่นเต้น แต่เดี๋ยวฉันบอกเธอที่หลังนะ การทำแบบนี้มันจะทำให้เขาอะรู้สึกสงสัยครับ รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไปทำอะไรวะนู่นนี่นั่นตื่นเต้นเหรอ ฉันอยากไปด้วยแล้วคราวนี้ดีไม่ดีอะเขาอยากจะขอไปกับคุณด้วยครับ ข้อความที่ 3 ให้เราขยายความในความรู้สึก เพราะการส่งข้อความเนี่ยมันมีผลน้อยอยู่แล้ว มันมีผลแค่ 7%ในการสื่อสาร น้ำเสียง 38%ภาษากาย 55%ดังนั้นครับ ให้คุณขยายข้อความ เช่น สมมุติว่าเขาพูดอะไรตลกตลกมา แทนที่จะบอกว่า 55 พิมพ์แบบว่า 55 2 3คำอะไรเงี้ย มันไม่ได้ขยายความอะไรไง แต่ว่าให้คุณอ่ะ ถ้าเกิดเขาพิมพ์อะไรตลกมา โอ้ อันเนี้ยคุณคิดได้ไงเนี่ย มุกเนี้ยมันตลกมากเลย นู่นนี่นั่น คือขยายความนึกออกไหมไม่ใช่แค่ว่าเขียนแค่ว่า 555 แบบว่าเฮ้ยทำไมคุณเป็นคนที่คิดมุกเก่งขนาดนี้ นู่นนี่นั่นชมเข้าไปอีกแบบนี้นะครับทำให้เขาประทับใจคุณครับในการส่งข้อความ ข้อความที่ 4 ข้อความชื่นชมนะครับคำชม เพราะทุกคนชอบคำชมครับ อย่าไปเชื่อคนที่บอกว่าเดี๋ยวชมแล้วจะเหลิงไม่ชมแล้วครับ คุณจะมีปัญหา ดังนั้นถ้าเกิดเขาทำอะไรมานี่หน่อยเขาได้เลื่อนขั้นหรือว่าได้ยอดนะครับขายมาเป็นยอดใหญ่มาแล้วเขามาคุยให้คุณฟังเนี่ยคุณบอกเลยโอ้ทำไมคุณเป็นคนที่แบบว่า Amazing ขนาดนี้ทำไมมีความสามารถขนาดนี้ยอดเยี่ยมมากเลย ชมเขาไปเลยนะครับเนี่ยคุณน่ะสามารถจัดการอะไรได้ทุกอย่างอย่างดีเยี่ยมแชร์เทคนิคให้หน่อยได้ไหมทำยังไงอย่างนี้เป็นต้นชมเขาให้เขาอะลอยเลยนะครับ ข้อความที่ 5 ถ้าเกิดคุณกำลังคุยกับเขาแล้วมันกำลังสนุกสนุกแบบกำลังพีคเลย ให้คุณรีบตัดบทแล้วถอยออกมา บอกเลยนะครับว่าพอดีมีงานด่วนหรือว่าแม่โทรมาอะไรก็แล้วแต่ เพราะการที่ทำแบบนั้นมันทำให้เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า cliffhanger หรือว่าเขาเกาะอยู่บนหน้าผา คือเขาอยากจะคุยต่อแล้วเพราะมันสนุกมากไง แต่ว่าปรากฏว่าคุณต้องออกจากบทสนทนานั้น อะไรจะเกิดขึ้นมันเหมือนกับเวลาคุณดูซีรีส์ครับ มันจะจบตอนตื่นเต้น ตอนสนุก และมันจะทำให้คุณอยากทำอะไรครับ อยากติดตามต่อ คุณจะรอว่าเมื่อไหร่มันจะมาฉายรอบต่อไป เพราะมันกำลังสนุกเลย ฉันกำลังอินเลย ไม่ใช่คุยให้น่าเบื่อแล้ว อย่างนี้จะไม่มีใครอยากติดตามคุณครับ และสำหรับใครที่อยากได้เทคนิคในการคุยแชททำให้คนตกหลุมรักผ่านข้อความ ผ่านการคุยแชท คุณมีคอร์ส Dark Chat สะกดจิต ให้เขาคลั่งรักผ่านข้อความ คอร์สนี้จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณผ่านการพิมพ์ข้อความครับ ใครสนใจไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ